สวัสดีทุกๆคน นี่สาวสวยที่ขยันเปลี่ยน สีเดี๋ยวนี้เรามาซอยผมแตกทิ้ง <laughs> ผมแห้งๆนะคะเดี๋ยวมาซอยกัน เอาไปปลายออกเนาะเดี๋ยวก็เลี้ยงยาวใหม่ ซอยยกเลยค่ะทีเดียวเลย เห็นไหมเนี่ย แต่ถ้าเกิดไม่ซอยมันก็ไม่ยาวนะ แต่ผมคุณนายเขายาวไว
มันก็อยากเอาไป
ซอยทิ้งไป ไปปลาย แห้งแล้งนี่ก็ซอยทิ้งเลยค่ะ เอาเป็นตัวยูนะ นี่เราก็ซอยกัน เราจะซอยทีเดียวนะไม่ต้องแบ่งผม ไม่ต้องแบ่งเหมือนตอนเปียกนะเราซอยแห้ง ไล่ทีเดียวเลย อันนี้ก็ มันจะได้แห้งๆออกไปบ้าง สาวโบราณนะนุ่งผ้าถุง นุ่งผ้าถุงเก่ง <laughs> อันนี้ก็โยกนะคะ แล้วเราก็ตัดที่เราต้องการ เอาเกณฑ์วัดได้ เราตัดผมแห้งเรามองชัดกว่า เราตรงไหนเสียอะไรเงี้ย เดี๋ยวก็เลี้ยงใหม่ ข้างหน้าสไลด์ไหมหรือไม่ต้องเอาทั้งหลัง
ไม่ต้อง
เอาข้างหลังอย่างเดียวไม่ต้องสไลด์ข้างหน้า สีได้ใจยอมผมเสีย เราจะได้สี อันนี้ก็ซอยข้างหลังอย่างเดียวอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เราไม่ต้องสไลด์หน้าเราริมปลายเอาพอดีเลยสวยกำลังดี นะสวย ถ้าข้างบนมันนั่นสูงเราก็ไล่นิดๆไล่กันไกลหัวทิ่มลงนะที่เราถนัด มันจะได้ไม่กินลึก ผมไม่เสียมากอันนี้สวยละดูมีน้ำหนัก เดี๋ยวเราก็จะมาหนีบย้ำกันอีกทีนะคะอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็หนีบปลายงุ้ม มันก็ดูผมเยอะจากผมน้อยอ่ะ พอเราซอยตัวอยู่อ่ะ ตัววีมันก็จะแหลม นี่เราหนีบเราก็งุบปลายเราหนีบเหมือนไดนะ ปลายนิดนิดนึง นี่ก็ซอยกันเองได้นะ แม่บ้านทั้งหลายเปลี่ยนกันซอยได้ บ้านใกล้กัน สลับกันซอยเนี่ยสวยนะคะ เวลาหนีบแล้วก็หนีบงุ้มปลายนิดนึง ให้มันเหมือนไดอะ นางแบบของเราผมแข็งแรงมาก เดือนหลายสิบรอบในซอยผมเสียทิ้งบ้าง <laughs> ปลายก็จะดูแห้งเพราะว่า ทำบ่อยแต่ว่าข้างบนผมมันเกิดใหม่ก็ไม่เป็นไร ดีมีน้ำหนัก หนีบงุ้มปลายนิดนึงโอเค อันนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะสวยค่ะมีน้ำหนักเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ สวยทุกใจค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะบ๊ายบาย มีน้ำหนัก สวยเป็นเสร็จ งานนี้70ก็สวยได้ช่วงเศรษฐกิจ ไม่ค่อยดีก็ช่วยกันลดราคา <laughs> ประหยัดให้ลูกค้านะคะสวยเลยค่ะ โอเคค่ะ